สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับนะครับครูโน้ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับบอร์ด KK ROBOTEC ESP32 ซึ่งเราจะเรียนรู้กันในส่วนหัวข้อที่2ครับก็คือส่วนของ Digital Input Output เราไปเรียนรู้กันเลยนะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้อยู่ทั้งหมด 2 เรื่องนะครับ ก็คือการใช้งานนะครับ Digital Input Output นะครับในการควบคุมหลอด LED นะครับ แล้วก็เราจะได้ทราบถึงลักษณะนะครับสัญญาณของ Digital Input ด้วยว่าเรารับสัญญาณเข้าไปแล้วนะครับ มันเกิดกระบวนการอะไรนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะใช้นะครับปุ่ม Input ก็คือปุ่มกดเนี่ย button เนี่ยกดลงไปนะครับ แล้วก็เราจะไปควบคุมในส่วนของไฟนะครับ เพื่อที่จะให้ติดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อนะครับ ในส่วนของสัญญาณดิจิตอลนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ใช้ในปัจจุบันค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าข้อดีของเขาก็คือมีความเที่ยงตรงสูงนะครับ ค่าที่เขาใช้นะครับก็คือค่าที่เป็น High กับ Low หรือถ้าเราเรียกกันง่ายๆก็คือ 0 กับ 1 นั่นเองนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้สัญญาณเหล่านี้นะครับก็จะมีตรงนี้ อันนี้ก็คือวัดค่าวัดระยะนะครับ นี่คือตัววัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็อันนี้คือ delay อันนี้คือปุ่มกด อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้สัญญาณดิจิตอลเนาะคำสั่งในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีคำสั่งในส่วนของ void setup นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งในการประกาศฟังก์ชันเนาะเราต้องมีกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันที่2นะครับก็คือ void loop นะครับ ก็จะเป็นการทำงานของฟังก์ชันแบบวนลูปนะครับ แล้วก็ pin mode pin mode ก็จะใช้ในการกำหนด pin นะครับ เป็น pin ขาที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขานี้ใช้เป็น input หรือ output แล้วก็ serial begin อันนี้ก็จะเป็นการส่งนะครับข้อมูลผ่าน serial port นะครับ เราก็จะกำหนดพอร์ตให้ตรงกันนะ แล้วเขาก็จะส่งข้อมูลกลับมาโชว์ในส่วนของ Arduino IDE Digital Read Digital Write นะครับDigital Read นะครับ ก็จะเป็นการอ่านค่าจากขาดิจิตอลนะครับ ส่วน Digital Write นะครับ ก็คือการเขียนค่านะครับให้กับอุปกรณ์ว่าเป็น low หรือ high Serial Print นะครับ อันนี้ก็คือการแสดงข้อความนะครับ Delay ก็คือเวลาที่มีหน่วยเป็นมิลลิวินาที อันนี้ก็คือคำสั่งที่เราจะใช้กันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ อันนี้ก็คือส่วนประกอบของบอร์ด KK ROBOTEC นะครับ ซึ่งเราจะใช้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับ จุดแรกที่เราต้องรู้ก็คือปุ่ม button ตรงนี้นะครับ ว่าอยู่ขาที่เท่าไหร่นะครับ จริงๆ ตรงนี้ผมเขียนผิดเนาะตรงนี้ต้องเป็น 34เดี๋ยวไปเน้นในโค้ดอีกทีหนึ่งเนาะมันสลับกันกับตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ ข้อมูลที่เราควรรู้นะครับก็คือ button นะ อันนี้ใช้เป็น Input ที่ขา 34 นะครับ สามารถรับข้อมูลได้เป็นดิจิตอลนะครับ ก็คือ 01 ประยุกต์ใช้นะครับ เพื่อการกดปุ่มเริ่มต้นการทำงานหรือเอาไว้นะครับ ในการเลือกโหมดการทำงานก็ได้นะครับ สำหรับภารกิจวันนี้นะครับ เราจะทำการตรวจสอบสถานะดิจิตอลนะครับ โดยการอ่านค่าสถานะดิจิตอลจากขา 34 ของบอร์ด ESP32 และแสดงค่าที่อ่านได้นะครับ ผ่าน Serial Monitor ทุกๆ ครึ่งวินาที ทีนี้เราก็อาจจะเอามาเขียนเป็นอัลกอริทึมได้เป็นแบบนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราควรรู้คือ Input เนาะ Input ขาที่ 34 อ่านค่านะครับเป็น High หรือ Low ส่วนที่2นะครับ เราจะประมวลผลโดยใช้ฟังก์ชัน Digital Read ก็คือไปอ่านค่ามานะครับว่าขาที่ 34 เนี่ยให้ค่าสถานะในมานะครับ จากนั้นเราก็ Output ออกไปนะครับเป็นค่า 01 ส่งไปยัง Serial Monitor เพื่อให้ผู้ใช้สามารถที่จะรู้สถานะแบบ Real Time ได้ โดยการที่ส่งค่าไปอย่างนี้นะครับ เรากำหนดเวลาควบคุม ก็คือ 500 นะครับมิลลิ วินาทีนะครับ หรือ 0.5 วินาทีนั่นเองนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราก็เปิด Arduino IDE ขึ้นมาเลย ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโปรแกรมเก่าอยู่เนาะเราก็ ไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็ New Sketch ขึ้นมาใหม่นะครับ ขอซูมโค้ดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เริ่มต้นนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันของ Arduino IDE เนาะ ที่เป็นพื้นฐานของภาษา C นะครับ ในส่วนของ void setup ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับทำงานครั้งเดียว ส่วน void loop ก็จะเป็นการทำงานแบบซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราจะอ่านค่าจากขา 34 นะครับ เราก็พิมพ์คำสั่งได้เลยผมกดลบอันนี้ออกไปเนาะเพราะว่า มันเคืองสายตานะครับ ลำดับแรกครับ เราจะต้องตั้ง pin mode ก่อนนะครับกำหนดค่านะครับ โดยการตั้ง pin mode ก็ pin mode นะครับ pin โอเค ประมาณนี้นะครับ pin ที่เท่าไหร่นะครับ pin ที่ 34 นะครับ ใช้ขา 34 แล้วก็กำหนดนะครับ ใน pin mode นี้เลยนะครับว่าให้เป็น input โอเค บรรทัดนี้คือการตั้งค่านะครับ ส่วนวิธีการเขียนนะเขาก็จะบอกอยู่ด้านบนนะครับว่าอันนี้คือ pin นะพารามิเตอร์ด้านหลังเนี่ยให้เป็นส่วนของโหมดนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับตั้ง pin mode ส่วนที่2ครับเราจะเอา ข้อมูลไปโชว์ใน serial monitor เนาะเราก็ กำหนดคำสั่งให้กับมันนะครับพิมพ์ลงไปเลยนะครับ S ใหญ่นะครับ S ใหญ่ serial begin นะครับ ขอดูคำสั่งนะครับว่าเราใช้คำสั่งอะไรได้บ้างนะครับ ใช้คำสั่งนี้นะครับ begin ส่วนข้างในตรงนี้นะครับเราก็จะมาเลือกนะครับว่าเราจะใช้สัญญาณที่เท่าไหร่นะครับโดยสัญญาณตรงนี้เราก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ นี่ เราก็ใช้เป็น115 200ให้ตรงกันอย่าลืมปิดคำสั่งด้วยนะครับเรากำหนดในส่วนของ void setup ไว้2ส่วนนะครับก็คือบรรทัดที่2ก็คือใช้ pin mode ที่34นะครับ แล้วก็ในส่วนของ พารามิเตอร์ที่2ก็คือกำหนดให้เป็น input นะครับ ส่วนบรรทัดที่3เราก็เขียนเป็น serial begin นะครับ serial begin ก็คือเรากำหนดให้ข้อมูลเนี่ยส่งมานะครับใน ความถี่ที่ 115,200 นะครับใน void setup เนี่ยเรากำหนดแค่นี้นะครับ ส่วนใน void loop นะครับเราจะเริ่มเขียนกันก็คือเราจะเอาข้อมูลในส่วนของขา 34 เนี่ยมาทำงานวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับวิธีการนะครับเราก็ไป serial เหมือนเดิมนะครับ serial เราจะให้มันแสดง นะครับข้อมูลออกมาเราจะใช้คำสั่งเป็น print นะครับ เราจะเอาอะไรมาโชว์ใช่ไหมครับเราก็ใส่ที่พารามิเตอร์ข้างในตรงนี้ ถ้าเราไปดูในส่วนของโค้ดเนาะฟึบไม่รู้ขึ้นหรือเปล่า มันไม่ขึ้นให้เนาะในส่วนของไกด์ไม่เป็นไรนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเราจะใช้คำสั่งเป็น digital read ก็คือไปอ่านมาเนาะนะครับ read r เป็นตัวใหญ่ แล้วก็วงเล็บไปด้วยนะครับว่าเป็นขาที่34โอเค แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดนะครับ delay เพื่อที่จะให้นะครับกำหนดเวลาในการ reset delay เท่าไหร่ครับถ้าเกิดว่าเป็น 1,000 เนี่ยเท่ากับ 1 วินาทีเนาะอันนี้เราเอา 500 นะครับก็เท่ากับ 0.5 วินาทีนะครับ อันนี้ขึ้นมาให้เนาะอันนี้คือบอร์ดของผมเนาะอันนี้คือบอร์ดนะครับของ KK ROBOTEC นะครับซึ่งได้ต้นแบบจากของคุณครูโลเนาะนะครับ ชมรมครูผู้สอนคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทยนะครับใครสนใจก็ติดต่อคุณครูโลได้นะครับก็ทำในรูปแบบของเป็นตาโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมเลยนะครับตรงนี้ครับ โอเคเราก็เสียบสายฝั่งหนึ่งเข้ากับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็เสียบเข้ากับ บอร์ด โอเคเรียบร้อยนะครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ในกรณีที่เรายังไม่ได้เชื่อมต่อ ยังไม่เคยเชื่อมต่อเนาะเราก็ต้องมาเลือกพอร์ตตรงนี้นะครับเลือกพอร์ตตรงนี้นะครับ ว่าเราใช้เป็นพอร์ตไหนเดี๋ยวทำให้ดูหน่อยเนาะอย่างของผมตรงนี้เป็นพอร์ตที่8นะครับเป็น COM 8นะครับ แล้วก็บอร์ดที่ใช้นะครับ เราใช้เป็น ESP32 ESP32 ผมใช้เป็น ตัว Deck Kit นะครับ ผมใช้เป็นตัว Deck Kit กดโอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ เชื่อมต่อครับ แล้วเราก็กด นะครับ compile ดูก่อนนะครับ compile ดูโค้ดเราก่อนว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า ช่วงแรกอาจจะไปช้าๆหน่อยนะครับ เขาบอกว่าไม่มีข้อผิดพลาดเนาะเราก็สามารถที่จะกดตรงนี้นะครับปุ่มตรงนี้เป็นการ อัปโหลด ไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับ จะเห็นว่าค่าตรงนี้ครับ ค่าตรง Serial Monitor เนี่ย มันเป็น0นะครับ มันเป็น0นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะส่งค่าอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปนะครับ ผมจะใช้วิธีการกดปุ่มเขียวตรงนี้นะครับ แล้วก็สังเกต Serial Monitor นะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงครับ กดลงไปครับ ขึ้นเลข1นะครับ ในการส่งไป ปล่อยนะครับ ขึ้นเลข0อันนี้คือการรับค่าดิจิตอล จาก button เข้าไปสู่ ตัว Serial Monitor นะครับ ใช้โค้ดแค่นี้นะครับ กดนะครับ เป็น1ปล่อยเป็น0กดเป็น1ปล่อยเป็น0ทีนี้เราก็สามารถที่จะเอาค่าที่ตัว button ตรงนี้นะครับ ส่งเข้าไปหาตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ในการที่เราจะเอาไปสั่ง เอาไปสร้างคำสั่งอื่นๆขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวโค้ดเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมเอาใส่ให้ตัวสไลด์ไปนะครับ ในส่วนของภารกิจที่2นะครับ เราจะใช้คำสั่งในส่วนของครั้งแรกนะ มาประยุกต์ใช้ในการที่จะให้เปิดปิดไฟในบอร์ด Controller ของ ESP32 ก็จะมีหลอดไฟ LED ขึ้นมาอยู่ใช่ไหมครับ 1 ตัว เราจะใช้การกดปุ่ม button เพื่อที่จะควบคุมการเปิดปิดไฟนะครับ ถ้าใคร ไม่เข้าใจยังไงก็ลองอ่านสไลด์ตรงนี้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปเขียนโค้ดกันต่อนะครับ ในส่วนของโค้ดตัวที่ 2 ตรงนี้นะครับ เราจะสร้างตัวแปรขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวขอลบตรงนี้ออกไปก่อนเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้พวกเรางงนะครับ ปึ๊บ ในส่วนของโค้ดตัวที่ 2 ตรงนี้นะครับ เราจะ สร้างตัวแปรขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีการสร้างเนาะเราจะเอาไว้ข้างบนสุดเลยนะครับ ตัวแปรแรกที่เราจะสร้างนะครับ เราจะใช้ ในส่วนของ int เราจะใช้เป็น int นะครับ เลขจำนวนเต็มเนาะแล้วก็ตั้งชื่อตัวแปรว่า LED pin นะครับ LED pin เท่ากับ ในขาของตัว ESP32 เนี่ยนะครับ ในหลอดไฟของเขาเนาะเขาจะใช้พอร์ตขาที่2นะครับ ขาที่2 แล้วเราก็ จะสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ ก็คือ ตรงนี้เราจะใช้เป็น button นะครับ อันนี้ตั้งชื่อเป็น button นะครับ เป็นปุ่มเนาะ button pin ตรงนี้นะครับ ในบอร์ดของ KK ROBOTEC เนี่ย จะใช้เป็น pin ที่ 34 นะครับ อันนี้เป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นเนาะ นะครับ เป็นการสร้างตัวแปรขึ้นมาก่อน ส่วนในส่วนของตัว Setup เนี่ย เราจะ Setup อยู่ 2 ส่วน ก็คือเอาตัวแปรข้างบนเนี่ยนะครับมา Setup นะครับ ใช้คำสั่งเดิมเลยก็คือ pin mode นะครับ pin mode pin mode เป็นอะไรนะครับใส่ไป ในพารามิเตอร์ตรงนี้ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ pin mode ตรงนี้เราก็อ้างอิงมาจากตัว button pin เลยนะครับ ก็คือ pin mode ตรงนี้เราจะอ้างอิงนะครับ ในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ copy มา button pin เนี่ย button pin เนี่ย การอ้างอิงของเขาก็คือเป็นขาที่อะไรครับ ขาที่ 3 4 เนาะ ดังนั้นก็ นะครับ มีความหมายตรงกันนะครับ button pin ตรงนี้เราจะกำหนดเป็นขาอะไรนะครับ เรากำหนดเป็นขาอะไร ก็ใช้เป็น pin mode ที่ชื่อว่าเป็น input นะครับ input เป็นตัวเต็ม แล้วก็กำหนดในส่วนที่2 pin mode เหมือนกันนะครับ ใช้คำสั่งเดียวกัน ใช้วิธีการ copy นะเพื่อจะเร็วขึ้นนิดนึงก็ยังดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ LED pin เนี่ย LED pin เนี่ย เราจะกำหนดให้เป็น output นะครับ แล้วก็ส่วนที่มีอยู่ในโค้ดที่แล้วเนาะเราจะให้มันโชว์ใน Serial Monitor ด้วย เราก็ลืมไม่ได้ครับคำสั่ง Serial Begin นะครับ CER ตรงนี้นะครับ Serial Begin ส่วนค่าที่อยู่ข้างในตรงนี้เราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ ค่าที่เป็น 115 200 นะครับ อย่าลืมปิดคำสั่งด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนในลูปตรงนี้นะครับ เราจะดึงนะครับตัวแปรมาใช้งานนะครับ เราสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ int ก็คือเลขจำนวนเต็มนะครับ int แล้วก็ button status ในบรรทัดที่ 11 ตรงนี้นะครับ เราสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ ชื่อว่า button status นะครับ มาเก็บค่านะครับของ button pin อีกทีหนึ่ง โดยตรงนี้นะครับ ปกติแล้วเวลาเราอ้างอิงเราใช้ขาอ้างอิงเนาะ แต่ทีนี้เราสร้างตัวแปรตรงนี้มาแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็จะใช้ตัวแปรนี้เลยนะครับปึ๊บกด Ctrl V ว่างครับ เสร็จนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะใช้ Serial Monitor เนี่ยเก็บค่าตรงนี้มาด้วยนะครับ มันก็จะง่ายเนาะเวลาเราสร้างตัวแปร ตรงนี้ก็จะเป็น Serial Print เนาะ เพราะว่าเราจะเอาค่ามาโชว์นะครับ Serial Print นะครับ เราจะเอาอะไรมา print ล่ะ เราก็เอาในส่วนของ Button Status ตรงนี้นะครับ จะค่าตรงนี้มาพิมพ์ปึ๊บ โอเค ไปต่อครับ ทีนี้เราก็จะใช้นะครับฟังก์ชัน if else นะครับ เข้ามาช่วยนะครับในการทำงาน ทีนี้เราก็ใช้ฟังก์ชัน if else เข้ามาช่วยในการทำงานนะครับ if ก็คือถ้าเดี๋ยว enter ลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะ if ถ้าอะไรนะครับ เราก็ใส่พารามิเตอร์ด้านหลังไปได้เลยนะครับ if ถ้าตรงนี้ครับ ถ้า status ตรงนี้นะครับ ถ้า status ตรงนี้ปึ๊บ เท่ากับนะครับ เท่ากับก็คือเครื่องหมายเท่ากับ 2 ตัวนะ ถ้าเท่ากับ 1 นะครับ ให้ทำอะไรนะครับ เราก็ปีกาเปิดปีกาปิดนะครับ ถ้าเป็น 1 นะ ให้หลอดไฟติดถูกต้องไหมครับ แล้วก็ digital write write คือการเขียนเนาะ แล้วก็ใน digital write เรากำหนดอะไร พารามิเตอร์ด้านในนะครับ พารามิเตอร์ด้านในเราจะ write ไปที่ไหน เราจะ write ไปที่ตัว จะ write ไปที่ตัวตรงนี้ครับ ขาที่2เนี่ยให้ทำงานนะครับ เราก็ใช้ ตรงนี้นะครับปึ๊บ ให้ทำงานในสถานะที่1นะครับ ก็คือเดี๋ยวคอมเมนต์ไว้นิดนึงนะครับ ที่2ติด โอเค สั่งให้ LED ขาที่2ติดนะครับ อันนี้คือกรณีที่1เนาะนะครับstatus เริ่มต้นนะครับ ถ้าในกรณี ที่ status ตรงกับ1นะครับ ให้ LED นะครับติด ถ้าไม่ใช่1ล่ะให้ทำอะไรนะครับถ้าไม่ใช่1นะแล้วก็ else นะครับ S E else else ก็อย่าลืมปีกาเปิดปีกาปิดนะครับคำสั่งด้านในให้ทำอะไรนะครับเราก็ copy นะครับในส่วนของตรงนี้มาเลย เราก็จะ ให้ดับใช่ไหมครับ ตรงนี้เปลี่ยนจาก1เป็น0ที่จริงค่าตรงนี้มันสมควรเป็นค่า high กับ low นะครับก็คือค่าสูงกับต่ำแต่ทีนี้ ผมอยากให้มัน serial monitor กับค่าตัวนี้มันตรงกันนะครับผมก็เลยใช้ค่าที่เป็น1กับ0นะครับ ค่าที่2ดับ ทีนี้สุดท้ายครับเราก็ต้อง เรา delay นิดหนึ่งนะครับก็คือกำหนดเวลานะครับ delay ไว้เท่าไหร่ดี delay 500นะครับ อันนี้ก็เป็นหน่วงเวลาเนาะ เวลา 0.5 วินาที เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โค้ดบรรทัดนี้นะครับหมายความว่านะครับเราสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวแปรหนึ่งนะครับชื่อว่า LED pin นะครับ ตัวแปรขึ้นมาตัวแปรหนึ่ง LED pin ให้เท่ากับขาที่2นะครับ ให้เท่ากับขาที่2แล้วเราก็สร้างตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งขึ้นมาก็คือ button pin นะครับ ก็อยู่ใน ขาที่34 นะครับจากนั้นเราจะใช้ตัวแปรแล้วเราจะไม่พูดถึงขามันแล้วนะครับเราจะใช้ตัวแปรตรงนี้แทนนะครับ จากนั้นเราก็มากำหนดค่าที่ void setup นะครับกำหนด pin mode นะครับ pin mode ขาที่ 34 ซึ่งเป็นตัวแปร button run เนี่ยกำหนดค่าให้เป็น input เหมือนเดิม ส่วนขาที่เป็น LED คือขา 2 ตรงนี้เราก็จะกำหนดค่าให้กำหนดโหมดของมันให้เป็น output นะครับ กำหนดโหมดให้เป็น output แล้วก็ส่วนที่ 3 บรรทัดที่ 7 นะครับ เราจะให้นะครับในส่วนของค่าเนี่ยมาแสดงใน Serial Monitor ด้วย เราก็เลยกำหนดค่าเริ่มต้นนะครับ ค่าในการสื่อสารของ Serial Begin เนี่ยไว้ที่ 115,200 นะครับ อันนี้คือความถี่เนาะ อันนี้คือการตั้งค่าครั้งเดียวในการเริ่มต้นนะครับ จากนั้นเราก็มาสู่ในส่วนของ ฟังก์ชัน void loop ตรงนี้จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ จะทำงานไปเรื่อย เราก็สร้างในส่วนของตัวแปรขึ้นมาอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ ก็คือตัวแปร button status เอาไว้เก็บอะไรนะครับ เอาไว้เก็บค่าที่อ่านมาได้จาก button pin digital read read คือการอ่านนะครับ อ่านมาจาก button pin button pin ตรงนี้ก็คือขา3 4ที่เรากำหนดเริ่มต้นนั่นแหละครับ ทีนี้ก็จะกำหนดให้ serial print เนี่ยนะครับ แสดงค่าในส่วนของ button status มาแล้วครับ เครื่องหมายเท่ากับก็คือ 2 ฝั่งนี้เท่ากันเนาะ button pin เปลี่ยนไปเท่าไหร่ button status ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ค่ามันอยู่ข้างในนะครับ อ้างอิง 2 ครั้ง ทีนี้ ใน serial print เนี่ยก็จะแสดงค่าด้านล่างเนาะนะครับ อันนี้จบเหมือนกับตอนที่เราทำโค้ด ภารกิจแรกเนาะ ภารกิจที่ 2 ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่าเราต้องเอาไปควบคุมการทำงานของ LED ด้วยเราก็เลยใช้นะครับเงื่อนไขขึ้นมาก็คือ if else เข้ามาช่วยนะครับ if ก็คือถ้านะครับ ถ้า status เนี่ยนะครับเท่ากับ1ให้ทำอะไรนะครับ ให้ทำอะไรก็คือให้เขียน write write คือการเขียนคือการสั่งให้ตัวอุปกรณ์มาทำงานนะครับ สั่งให้LED pin เนี่ยหรือ pin 2เนี่ย ให้ค่าเป็น high หรือเป็น1ให้ค่าเป็น high หรือเป็น 1 ให้ LED เปิด ถ้าไม่ใช่ 1 ล่ะ ให้ทำอะไรนะครับ ถ้าไม่ใช่ 1 นะ ให้เขียนนะครับไปใน LED ที่เป็นขา 2 เนี่ย ให้เขียนเป็น 0 0 หรือค่า low นั่นเองนะครับ หรือค่า low นั่นเอง ก็สั่งให้ LED ปิดนะครับ แล้วทำงานกระบวนการนี้นะครับทำงานกระบวนการนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ 0.5 วินาที อันนี้คือโค้ดทั้งหมดที่เราเขียนนะครับ พอเราตรวจสอบโค้ดนะเราดูโค้ดว่าเราเขียนผิดตรงไหนไหม เราก็ compile ตรงนี้นะครับ ตรวจสอบโค้ดก่อนว่าเราพิมพ์ตรงไหนผิดหรือเปล่านะครับ ในตอนเริ่มต้นมันก็ต้องมีพิมพ์ผิดบ้างเนาะเขาบอกว่าบรรทัดนี้ผิด อ๋อลืมตัว R นะครับ นี่เห็นไหม ลืมตัว R compile ใหม่นะครับ บอกว่า if else อ๋อคำสั่งตรงนี้ผิด มันบอกว่าคุณยังไม่ต้องปิด เพราะว่า if else เนี่ยมันเป็นคำสั่งด้วยกัน โอเค ขอโทษ ขอโทษ ฉันผิดเอง จะได้แล้วนะครับ แบบนี้คืออัปโหลดสำเร็จแล้วนะครับอันนี้คืออัปโหลดสำเร็จแล้ว เราก็ไปดูที่serial monitor นะ serial monitor ตอนนี้เป็น0นะครับศูนย์ก็คือไฟดับนะครับ ศูนย์ก็คือไฟดับ ถ้าเกิดผมกดตรงนี้นะปึ๊บ ไฟตรงนี้ก็จะติดเห็นไหมครับอันนี้เป็นค่า D2 ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือการรับค่านะครับดิจิตอลมาใช้งานนะครับ ภารกิจที่ 3 ท้าทายแล้วกันครับท้าทายคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะให้นะครับโปรแกรมเมื่อกดปุ่มเนี่ยให้โชว์เลข1บนจอ LED ด้วย เราจะทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคุณครูไปเฉลยในคาบเรียนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีความรู้ดีๆมาฝากเพียงแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านครับ จงเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะครับ สวัสดีครับ